สวัสดีครับนิสิตสำหรับครั้งนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้งาน PowerPoint เบื้องต้นเนาะสำหรับการตั้งค่านะครับต่างๆ การเลือกใช้ภาพสำหรับ PowerPoint ที่ใช้นะครับก็เป็น Office สามหกห้า นะครับนิสิตก็สามารถใช้ได้นะครับของมหาวิทยาลัยที่มีบริการให้นิสิตได้ใช้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ไฟล์ new เนาะที่เราจะสร้างอะไรขึ้นมานะครับหรือว่าจะมีธีมให้เราเลือก นะครับนิสิตก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เลือก นะครับ เนาะนี่ก็เลือกได้นะนิสิตจะเอาแบบไหน นะครับ นอกจากเว็บไซต์ต่างๆที่มี template มีดีไซน์ที่นิสิตได้ลองเลือกใช้ดูแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของ PowerPoint นะครับสมมุติอาจารย์เอาว่างๆเลย นะครับ ตรงนี้นะครับตั้งค่านะครับนิสิตไปที่ดีไซน์เนาะไซส์สไลด์นะครับสี่ต่อสามกับ สิบหกต่อเก้า ใช่ไหมครับสี่ต่อสามกับ สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อเก้าก็เป็น wide screen เนาะสี่ต่อสามก็เป็น อัตราส่วนนะครับเหมือนโทรทัศน์สมัยก่อน ปึ๊บนี่ก็เล็กลงมานะครับถ้าทำใช้กับงานวิดีโอนะครับก็ควรใช้เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับนอกจาก สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า นะครับนิสิตสามารถเลือกไซส์ได้ตรงนี้ นะครับจะเป็น เอ สี่ เอ สาม ไซส์เท่าไหร่แบนเนอร์นะครับเนี่ยเลือกได้หมดเลย นะครับจะเป็นแนวตั้งแนวนอน Portrait Landscape ได้หมด นะครับ หรือว่านิสิตจะเห็นใน social media ที่เขาทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะที่ส่งใน ไลน์ โพสต์ใน Face นะครับนิสิตก็สามารถทำใน PowerPoint ก็ได้ นะครับเนี่ยมาตั้งค่าตรงนี้ นะครับเลือกเป็นขนาดเท่าไหร่เอ่ยอ่าเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอย่างเช่น ตรงนี้ นะครับที่ทำให้นิสิตดูเนาะอาจารย์ก็มาตั้งค่า นะครับแล้วก็ทำในนี้แล้วก็เซฟเป็นภาพนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ไปโพสต์ได้ เนาะ ไซส์นะครับอ่าตรงนี้ เนาะ สองแปดจุดห้าเจ็ดห้า นะครับ สองแปดจุดห้าเจ็ดห้า นะครับอันนี้แล้วแต่ไซส์นิสิตเนาะอันนี้อาจารย์กะมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะโพสต์ในเฟซในอะไรในไลน์ส่งต่อนะครับก็จะเห็นเป็นหน้าเต็มสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอืม เนี่ย ปึ๊บ ตรงนี้ เนาะ นะครับ ตรงนี้ก็มีให้เราเลือกใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราไม่รู้เราจะเอาอันไหนอ่ะ design idea นะครับ design ideas นะครับลองเลือกดูนะครับตรงนี้ ดูเป็นแนวทาง เนาะดูเป็นแนวทางนะครับสมมุติชอบอันนี้ นะครับภาพเนาะ insert นะครับ pictures นะครับ stock image นะ stock image ตรงนี้นิสิตก็สามารถเลือกใช้ได้ นะครับจะเอาภาพอะไร เนาะอย่างเช่น search education อืม นะครับตรงนี้เอามาใช้ได้ นะครับสมมติรูปเด็กหันหลัง เนาะ insert ปึ๊บ อ๋ออันนี้เมื่อกี้เลือกไว้เยอะอ่ะเดี๋ยวลบออกบ้าง อ่ารูปเด็กนะครับ Crop ได้ใช่ไหมครับ crop เป็นรูปทรงต่างๆเนาะ crop เนาะ crop to shape นะครับอ่าจะเป็นอะไรวงรีวงกลม วงรีนะไปเอา Ctrl Z กลับนะครับ crop to shape นะครับ วงกลม นะครับ double click กดที่ crop กดข้างเดียวกดที่ crop เลือกได้จะเอากลมแค่ไหน นะครับเป็นทรงต่างๆได้นะครับเป็นทรงต่างๆได้นะครับหรือว่าจะ insert อ่าเป็นไอคอน ไอคอน นะครับ insert มานะครับ อันนี้นอกจากใน PowerPoint แล้วเนาะจากเว็บต่างๆที่เราดูนะครับ ไอคอนเปลี่ยนสีได้ไหม นะครับ double click นะครับ เปลี่ยนสีได้ เอาสีอะไร สีแดง สีม่วง เปลี่ยนได้ นะครับเนี่ยตรงนี้ outline เส้นขอบจะเป็นสีอะไร สีขาว เนาะ นะครับ image เหมือนเดิม นะครับนี่มีคนให้เลือกด้วย นะครับชอบแนวไหน นะครับก็เลือกเอา คนชูป้ายใส่ข้อความ student มีไหม student นะครับ สมมติเอานี้ insert เข้ามานะครับก็ใช้ได้เนาะพอ insert ปุ๊บนะครับขวามือนะครับก็จะเป็นดีไซน์ให้เรา นะครับ เนาะ นะครับเราก็ดูว่าชอบหรือไม่ชอบอันไหน นะครับ เพิ่มก็ new ใหม่ ไม่เอาก็ลบ นะครับ เอาภาพ เนาะ นะครับสมมติ จับมือ นะครับ ถ้าจะ crop เป็นรูปทรงต่างๆ crop to shape อย่างนี้ก็ได้ มีสัดส่วนจะเพี้ยน นะครับมากด crop แล้วก็เลือกบีบเอา นะครับว่าจะให้เอาถึงช่วงไหนเอียงแค่ไหน นะครับ แล้วก็เลื่อนภาพ อย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือจะเป็นภาพเดิม สมมติเราเอาภาพเดิม นะครับภาพเดิมปุ๊บ Picture Format นะครับเปลี่ยน เป็นรูปทรงอื่น นี่ก็ได้ นะครับ หรือ ภาพเดิม นะครับ เปลี่ยนมุมมาเมื่อกี้ถึงนี้ ตอนนี้เอาถึงนี้ อันนี้เราต้องกะเอาเนาะอันนี้เราต้องกะเอานะครับอันนี้ถึงมือ ประมาณนี้ อ่ะไม่ใช่ต้องอีกฝั่งหนึ่ง นะครับต้องอีกฝั่งหนึ่ง อืมเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เนาะอันนี้เราก็ลากแล้วก็กะเอานะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในการออกแบบนะครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นเนาะตั้งค่าเสร็จเลือกใช้ภาพนะครับ Crop to shape นะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับก็เป็นการตั้งค่าขนาดงาน เนาะดู Design Idea นะครับดูการ Crop to shape ต่างๆนะครับเนี่ยไซส์สไลด์นิสิตตั้งตรงนี้ นะครับ แล้วก็พวก Design Idea ก็คลิกตรงนี้ นะครับก็ดู นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เพิ่มภาพ insert picture เนาะอันนี้ในเครื่องคอมอันนี้ออนไลน์นี่ stock image นะครับอันนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้เลย เนาะนะภาพเยอะอยู่นะครับสวยงาม นะครับ search เลย นะครับ search เลยนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ